โอ้โหเป็นไงครับสามโลครับ นี่ตัวนี้ใหญ่ปล่อยเฉยไปแล้วอยู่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  แล้วอ่ะมา ต่อไม้ต่อไม้ เป็นไง
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We Are Angler นะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ บ้านตาเพ็ญนะครับ ช่วงนี้กระพงมันเข้านะฮะ เราตอนแรกว่าจะเฝ้าน้ำแดง ปรากฏว่าน้ำแดงมารอบนี้มาแป๊บเดียวแล้วก็ปลาไม่ทันกินเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะ เพราะว่าตอนนี้กระพงเข้าจัดมาก อย่างเมื่อวานนี้ก็ขึ้นกันไปหกตัวนะครับ โอ้โห บนแพก็สามแล้ว บนสะพานอีกสาม ไม่ธรรมดา วันนี้เราก็เลยต้อง ถึงรอบของเราแล้ว เราต้องไปลุยกันนะครับ โอ้โห ข่าวสารมาขนาดนี้ใครไม่ไปก็บ้าแล้ว ไม่เลิกจนกว่าจะเจอนะครับ ดูวันน้ำดีเราต้องเฝ้าเอาให้เจอให้ได้ ขอตัวแรกให้ได้ก่อน ยังไม่เจอตัวแรกเลย ดึงแล้วดึงอีกก็ไม่เคยโดนเลยผมเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรวะปีนี้ จะไม่โดนกระพงเลยหรือไง เดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าจะทำได้หรือไม่วันนี้นะครับ ลุยกันที่แพบ้านตาเพ็ญครับ ต้องได้งัดครับผม สู้สู้ angler อย่างน้อยขอให้ไซส์โล up ขึ้นไปก็ถือว่าผ่าน ฉลุย เป้าหมายคือเกินห้าโล เพราะห้าโลเราทำมาแล้ว จะได้มากกว่าห้าโลไหมนั่นอีกเรื่องนึง ห้าโลคือของปีที่แล้วฮะ ปีนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ความจริง โอ้ ดึงแล้วดึงอีกนะ ผมโดนดึงไม่รู้กี่ทีแต่ไม่ติดเบ็ด มันเป็นเพราะอะไร แปลกเว้ย ไม่เป็นไร นี่แหละหมายธรรมชาติครับ ตกได้ง่าย แต่เขาก็ได้กันทุกคนเลยนะ <laughs> เอาลุย สู้ๆ angler ดูว่าจะได้งัดไหมนะครับ ติดตามชมครับ Let's go แพบ้านตาเพ็ญลุย
คันเบ็ดพร้อมแล้วใจเราเบิกบานไปกันเลยเพื่อนๆสู่ริมฝั่งน้ำตกปลาให้ทั่วใจ สายลมพัดเย็น อากาศสดใส เป็นฝั่งน้ำใสใจเราเบิกบาน พร้อมกันแล้วหรือยังเพื่อนๆออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจ พวกเราคือนักตกปลา We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา
ท่านผู้ชมตอนนี้เดินทางมาถึงหมายบ้านตาเพ็ญแล้วครับ ก็เดี๋ยวมารอดูนะเมื่อวานสามตัวใช่ไหมพี่บอย วันนี้วันนี้ต้องได้
ศูนย์ตัว
สวย โอ้ย นี่ครับมาอีกแล้วกี่โลนะ สามโล โอ้โหเป็นไงครับสามโลครับสุดยอดสุดยอด กินเบื่อก็ส่งมาข้างล่างเด้อ อ่าเพิ่งมาถึงมีพี่ไก่พี่ไก่สวัสดีครับ สวัสดีครับมีอ้วนนะครับอ้วนสวัสดีครับโอ้โห วันนี้ วันนี้ก็พี่บอยก็ tag team อ่ะเดี๋ยวรอดูนะอันนี้เรามีเสือนะฮะเจ้าพ่อเสืออยู่นะฮะเดี๋ยวอีกพักนึงเขาหลับนะเชื่อผม ยังงงๆเลยชีวิตนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีสักตัวไหม รอดูนะครับนี่บรรยากาศบ้านตะเพ็ญนะครับ สุดยอดวันนี้น้ำเขียวสวย อันนี้กระพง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  ดูว่าจะมีกระพงสักตัวไหม มาดูกันท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาบ้านตะเพ็ญนะเดี๋ยว ดูว่าจะเป็นยังไงอะไรก็เป็นไปได้ บอกเลย มาลุ้นกันติดตามชม
งบโอนหาเลยปีศาจ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ ขาหายหมดแล้ว
ปูกิน
ขาหายเลย ยังไงโทรบอกกูด้วยนะกูไม่รู้ว่ามึงเลิกกี่โมง เรียบร้อย ข้ามตัวเรียบร้อย
ติดไอ้นี่มั้งเมียให้ไปซื้อของเนี่ย อ๋อหนึ่ง น้ำก็สวยเลยนะท่านผู้ชมนะ น้ำสวย นี่ครับ น้ำแบบเนี้ยน้ำกระพง โอ้บนสะพานได้ไวเว้ย เข้ามาปลาดุกตัวใหญ่เลยดิอ๋อ นี่โอ้ยตัวนี้ใหญ่ แต่แล้ว อ้วนตับเลยอ่ะอ้วนดูนะ โอ้ไม่ธรรมดากำเงี้ยงโชว์หน่อยดิอืม <laughs> ฝีมืออ้วนอ๋อนี่ว่าไม่ธรรมดานี่นะครับ ข้างบนยังเงียบนะเมื่อกี้หลังจากโชว์ตัวไป อ๋อ คุณไปแล้วโอ้ยคืนปล่อยเฉยไปแล้วอยู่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  ไม่อยู่โอ้โห ไม่อยู่
ปากแหกเลย
เออไปโอ้ย
ปากแหกไปแล้ว
ขาดเปล่าไม่ขาด โอ้โห ทุนเมื่อกี้ดึงรอบสองเลยนะเมื่อกี้จมเออ ไม่อยู่นะครับ แม่ ทุนทุนทุนกับพง นี่วัดเมื่อกี้ขาดเลยนะปากค้างเคิงหลุดออกมาหมดแล้วนะวัดเมื่อกี้
สายสาย
ไม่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 
สายยังหย่อนอยู่
เออ ไม่แต่เมื่อกี้ทุนมันหายไปแล้ว
มันหลุดไปแล้วล่ะ
ใช่ อ่ะมีมีตัวมาท่านผู้ชมมีตัวมาละ ตีเหลี่ยมตะแป๊วเลยเนี่ย ได้ได้ได้เรื่องได้เรื่อง
เอา เอาแนวตะแป๊วมาใช้เลย
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะละลานดูพี่ทำขนาดนั้นแล้วพี่ผมพี่จะเตะเขี่ยผมตกน้ำไปเลยนะ
วัดก็ไม่ได้นะ
เออ โอ้ เอออันเนี้ยได้แล้ว
บอกอาเรื่องข้าวสองแผ่น
หรือหรือเลยดีกว่าตัดเลย
สองแผ่น
เออจะได้ตีง่ายหน่อย อืม ผมหลบพี่ไปอยู่ข้างในพี่ยังไม่เคลียร์อีกอ่ะยังไม่สำนึกอีก อ่ะข้างในกินกินมีลายเข้ามากินแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มันฉกข้างนอกมันมันมันเดี๋ยวมาหากินข้างในอีก ตกใช่ใช่เดี๋ยวมันตกใจเข้ามาข้างในอะ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเรากิ้งนึงเราหันไปดูนู่นทุ่นมันหายไปแล้วเมื่อกี้ โอ้
ผมกับของผมกับผมของคนคืน
ใช่ใช่ใช่ วี อาร์ Angler ครับเนี่ยนั่นไหนอะ มาอีกแล้วบนสะพาน เห็นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขายกมาโชว์ก่อน เดี๋ยวเขาต้องยกมาโชว์ฝั่งนี้อยู่แล้ว นี่นะครับ ใช่หน้าหน้าไม่น่าจะใช่ของบัง
ผมบอกให้พี่เอาปลาช่อนมาพี่ไม่เอามา
อ๋อไม่เสียครับ แต่ว่าตำรวจจับครับ
จะจับเหรอ
เขาไม่ให้ตกบนสะพาน เขาไล่
เหรอ
ยึดยึดคันเบ็ดด้วยนะ อันนี้เขาอยู่แอบแอบ ไม่แอบอะใช่มาทีก็เก็บหนีที
แอบแล้วกันเนี่ยแล้วจะไปตกตรงตอหม้อได้ไหม
ข้างบนวุ่นวายฮะ ข้างบนวุ่นวายเลยนะมาอีกตัวหนึ่งละ ยังไงร้อยสองตัวแล้ว เอาเอามามามาถือมาขนาดนั้นแล้วเอามารู้แล้ว โอ้ สองแล้ว โอเคสอง รถวิ่งรถวิ่งนี่ครับสองตัวครับปล่อยละปล่อยลงนะเดี๋ยวรอดูตอนปล่อยลงครับ อ้าวสองตัวงามงามงดงด เอ้ย ฝั่งนี้ก็ดึงนะฮะแต่ไม่ติด เอาไม่ทันอ่ะเดี๋ยวรอดู
ขึ้นไปนู่นเลย
ตีขึ้นโป๊ะอีกโอ้โหเอาเอา
ไม่ไม่เป็นไร
ระวังเรือนะพี่
ไม่ขึ้นขึ้นโป๊ะไม่เป็นไรแต่ถังโซล่าเซลล์ตรงนั้นมีนะพี่
ระวังมันมีอวนมีเรือวิ่งผ่านนะเดี๋ยวจะไปโอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้บนสะพานมาอีกตัวแล้วโอ้โห เรายังไม่โดนเลยนะ ที่ดึงไปเมื่อกี้ยังไม่ติด
ได้
รอดู
เขาตัวเล็กของเราเดี๋ยวเอาไซส์ใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่ของเราต้องตัวใหญ่ <laughs> ผมก็เคยพูดแบบนี้แหละเมื่อตอนปลายปีที่แล้วคันนี้แหละคันที่ตีเมื่อกี้
ตีเมื่อกี้นะ
เออเออ
เฮ้ย อะไรวะ
มีอากร
สุพร
มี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 อาการเลย
ที่ปลาตายคาเบ็ดเลยเหรอ
เรือมาพอดีเลยดึงกึกลงไปเลย ไปอย่างนี้เลยตึ๊ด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 
เข้ามา มันอาจจะหลบน้ำกระแสน้ำ
กุ้งดีดแรงมากอ่ะบอกเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมน้ำเริ่มแรงฮะเริ่มไหลแรงฮะ คันเริ่มมีอาการนิดๆหน่อย
แรง แรงมาก
ๆใช่แรงเริ่มแรงแล้ว
แม่งเหมือนปลาจ้ำพวดเนอะปลาปลาบัว
เมื่อกี้คันนี้โดนคนโดนดึงไปแล้วนะ แต่ดึงไม่โฉบ ตอนนี้อันตีในกำแพงนะท่านผู้ชมน้ำมันแรงน้ำมันแรง
หน่อยหน่อยสายย่อน
มาแล้วมันมีว่าพัน
ปล่อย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  ไปแกล้งเขย่าขันป่ะเมื่อกี้ยืนใกล้ๆอ่ะ
ไม่ได้โดนไม่ได้
สายวิ่ง
ไปแล้ว
สายวิ่งย้อนเลยอะ
เงียบแล้วไปแล้ว
เออก็นั่นแหละสายย่อนเลยอ่ะ
หายแล้วมั้ง หายแล้วมั้ง แล้วมันดึงมันดึงแล้วฟันเนี่ย
ไม่ได้โดนเมื่อกี้ไม่ได้โดนโดนไม่ได้หรอ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเหรอ
น่าจะ
คุณโดนคันด้วยเหรอ
ดึงดึงกระชากกระชากสายกระชากสาย
กระชากสายหย่อน
เออกระชากสายหย่อนเลย
อากาศโดนเป็นหนัก
เอาขึ้นมาดูก็ขึ้นมาดูกุ้งมัน เอ้ยยัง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 สั่นเลยยังสั่น
อยู่เปล่า
ยังสั่นยังสั่น ไม่ไม่แต่เมื่อกี้ยังยังเขย่าอยู่ยังสั่น
ท่านผู้ชมดึงดึงสายวิ่งย้อนวิ่งย้อน
สายมันหย่อนเลยเมื่อกี้
แล้วเดินแล้วเดินนะมันก็ไม่กล้าเดินด้วย
ไป คงไปแล้วมั้งเนี่ย
ก็นั่นแหละทั้งตอนนั้นน่ะสั่นสั่นอ๋อดูสั่นเหยียบไม้
หัวจะกุ้งหายเลย
อืม
กระชากแรงอย่างเงี้ยกุ้ง กุ้งไปแล้วก็ได้
โอ้ยกัด
ตายตายเลย แหมกุ้งหักเลย
หักหักตรงหน้าหักตรงตรงไอ้นี่เลย
โอ้ยนี่ไงมันงับหัว
หัวกระชาก
งับหัวก็พลาดไป
แสดงว่าตัวเล็กไม่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ดีไม่ดี ดีไม่ดีค่อยคุดอ่ะ
ไป
แหว่งเลย
แหว่งคุบ
เราเปล่า
ไม่รู้
หัวแหว่ง
ไม่คืน
ไม่ได้หัวเว่ย
ดูดิ คิดได้ไงอ่าท่านผู้ชม
หัวแหว่งไม่หัวเว่ย
เออ
หมอทัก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 แล้ว ปลาเลย
ศูนย์แปดศูนย์
เอ๊ะมันจะหลับอยู่ไม่ใช่เลยหกสองสองหกน่ะ
เดี๋ยวไปกดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมกำลังว่าจะย้ายคันมาตกปลาเก๋าข้างอุโมงค์ซะหน่อย
หมิวผิด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกสองหกแปด
อย่าเสียงดัง หกสอง
หกแปด
แค่นี้เหรอ
เออ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกสองหกแปดหกสองหกแปด
นั่นนั่นนั่นมีปลาม้วนหางหนีด้วย
เนี่ยมันบอกบอกม้วนหางที่ลูก
อืม ม้วนหางหนีด้วย มันบอกหายใจแวบเลยเมื่อกี้
เริ่มมีลุ้นแล้ว
เขาบอกเขาส่งโลให้หน่อย
ถ้ามันไม่มาแล้วก็กลับอ่ะ
กว่ากว่าจะดึงแต่ละที ลุ้นหายอยากเลยกว่าจะมาแต่ละตัวโอ้ตาย ดึงทีนึงก็ไม่ได้ตัว อ่ะรอดู
แล้วตกปลาเก๋าแล้วผมไม่เอาแล้วปลา
ไงท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ห้าโมงเย็นละ ดึงไปคนละทียังไม่ได้ตัว โอ้ย ทางจากเจ็บแสนเจ็บเหลือเกิน ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าโมงตรงครับก็มาลุ้นอีกชั่วโมงสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวรอดูว่าจะมีตัวไหมนะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามดู หาปลากระพงตัวแรกเนี่ยมันยากจังวะ น้ำสวยมากเลยนะไม่กินเบ็ด บนสะพานก็เงียบ บนสะพานเริ่มเงียบแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหมเดี๋ยวตามชมดูครับ คนเยอะคนเยอะ นี่ครับ เยอะมากเยอะมากวันนี้ แพบ้านตะเพนนะฮะค่าคันละสิบบาท คันละห้าสิบบาทนะจะลงกี่คันก็ได้ก็แล้วแต่เลย มาลองดูนะฮะธรรมชาติอะไรก็เป็นไปได้ เมื่อวานขึ้นเยอะวันนี้ไม่กินแปลกว่ะ เดี๋ยวมาลองดูติดตามชมดูครับ สู้ๆแองเกิล
เอาเป็ดสองอันได้ไหมอ่ะ
ใช่บอยวัดวัดติดอีกคนนึงเก็บวัดเก็บอย่างเดียวเลยแล้วผมก็
เออ เอาเป็ดสองอันได้ไหม
คันละหกร้อย ใช่
ทำเวลานะ
ชอบด้วยไอ้แม้บ่อเหมาอ่ะ
อยู่ตรงปากทางกันเลยเหมือนเดิมเลยที่เดิมเลย
วันนั้นไปสามชั่วโมงวัดเอาวัดเอา
วางตรงไหน แล้วจะไปตกปลามันขนาดนั้นนะ
ตกเดี๋ยวช้อนเดียวตกเดียวช้อนเดียวตกช้อนเดียวเลย
นั่น
ได้
เวลา
มันจะเปิดหกร้อยอ่ะแต่ปลาแม่งสี่ตันอ่ะ
แล้วป๋าลอกแค่
อะไรเนี่ยเอาเอาเอาเออเบียร์ก็ไม่ได้กินนะเราเนี่ย เดี๋ยวมันยังไงครับลูกพี่ นี่
เมื่อกี้ฟ้าลอกแค่อันนี้อะไรเนี่ย
แก นี่ คันเคินหลุดหมดแล้วเนี่ย
ลอกแค่ไปคัน
อันนี้ เอ็ม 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 อาร์ เอ็ม อยู่ในคลิปด้วยอ่าอ่า โหนี่สายร้อยปอนด์ทั้งนั้นเลยดูดิโคตรใหญ่เลย
ของป๋ากันหมดเลยเหรอ
แกหมดแกเล่นแต่สายใหญ่หมดเลยแกเล่นตัวใหญ่
ไม่ไม่หักอะหลุด ไปคันหลุด มามามา
ได้อะไรล่ะตีขึ้นหลังคาเนี่ย
ดีดีรอบนี้ไปคันหลุดดีไม่ไม่ตีกลับมาโดนหัวเมื่อกี้
ไหนไปคันหลุดอยู่อยู่กับคันนะฮะไม่ไม่เกี่ยว เออป๋าเบียร์ก็ยังไม่ได้กินเนี่ยตีขนาดนี้ เนี่ยกินน่าจะเละผมว่า
แรงแรงดีแรงดี
ยั่วยั่วมันที่มันตั้งนานแล้วไม่ดึงสักที
เออโมโหโมโห โมโหอะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่กิน
เงียบนะยังเงียบเงียบ เอาเลยอ่าตีให้ป๋าเขาหน่อยนะ คันผมอันนั้นน่ะคันพี่อ่ะ เอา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 ดูฮะอีลุงตุงนางมากนะตอนนี้
ที่ดูว่ากระเบนเลยนะเลยนะ
เอ
กระเบนแล้วแผ่
เอน้องเอ็มบอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอาเลยทำเลย ทำเลยของป๋าเลยทำเลยทำเลยสบายใจ
เดี๋ยวยังเหลืออีกหลายคันอยู่
ค่าคันเท่าไหร่ป๋า ห้าสิบบาท ค่าคันเท่าไหร่ อ่าห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมแถวบ้านตะเพนค่าคันห้าสิบบาทนะครับเออช่วยกันช่วยกัน โอ้เอ็งไปขวาเลยไปขวาเลยไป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  ไปทางขวาไปทางขวาข้ามไปเลยข้ามไปเลยเดี๋ยวพันเออ
ไอ้ทิพย์เว้ยสงสัยจะต้องนึ่งซีอิ๊วอ่ะ
เออ ท่านผู้ชมคนเยอะมากวันนี้คนเยอะมาก นี่ครับ โอ้โหเยอะจริงเยอะจริง
แหมวันนี้ถ้าไม่มาก็ขาคุ้มไข่สักต้นจากหัวนะต้มยำแซ่บไปวันนี้
ดูว่าจะมีสักตัวไหมก่อนกลับบ้านเนี่ย
แพเลยพี่
เสียงดังขึ้นไหมล่ะ
ทิพย์เขาเอามา
มือใบด้วยอย่าไปจับเงี้ยงนะ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ใช้ใช้หนอน
เก่งไอ้เก่งไม่ได้ออกทีวีเขาแล้วไอ้เก่ง
ไม่เป็นไรนี่มึงมี YouTube ลง
ยูทูบแล้วช่องไหนนี่
YouTube ช่องไหนเนี่ยเจ๋ง
โอ้ปลาดุกด้วย ไม่เขาบอกว่ามันต้องกำเงี้ยงโชว์ครับ
ไอ้เก๋งานมึงตกได้มึงต้องกำเงี้ยงดิ
นี่
อันนี้มือใหม่นะไม่
อ๋อมือใหม่ด้วยเหรอ
พี่เขาบอกให้กำเงี้ยง
ทีมทีม
เออ เออทีเดียวเลยอยู่อยู่โรงพยาบาล
สุดยอดเลยเจ๋ง
โอ้มือใหม่ยังได้ขนาดนี้อ่าดีแหละของใหม่จะได้แบบนี้แหละ เนี่ยเป็นไงเราอะมือเก่าอะ
มือเงี้ยง
มือเหี้ย โอ้ยตายตายตาย โอเคดูทะเลมาอีกตัว โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็คงถึงเวลาพักแล้ว จริงอะมีเวลาที่จะกลับนะครับโอ้โห แหมปลาดุกตัวใหญ่ เดี๋ยวเราคงต้องพอแล้ว
ใหม่มือใหม่แต่ว่าใหม่ไง
เข้ามายังไงก็โดนอ่ะ
นี่นี่นี่เนี่ยเอาเอาในถังนี้เลย โอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะกับการมาตกปลาที่แพบ้านตะเพนนะครับก็ เฮ้ยแค้นใจไม่โดนอีกแล้ว ผ่านไปแปดเดือนแล้วท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวรอดู อี พี หน้านะครับดูว่าเราจะพาไปที่ที่ไหนต่อนะครับพอดีได้หมายแล้วก็มีน้องแนะนำมาสวายกำลังเข้านะครับเดี๋ยว อาจจะสลับเพราะว่า อี พี หน้าเนี่ยสวายมันเข้าอยู่
ท่าจีนเลย
ท่าจีนท่าจีนท่าจีนสวายเข้าจัดเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันดู อี พี หน้าดูว่าจะได้ตัวหรือไม่ฮะ เดี๋ยวที่ตามชมดูนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe นะเดี๋ยวเจอได้ใหม่ อี พี หน้าดูว่าจะทำได้หรือไม่วันนี้
เป็นผมอะผมไม่ติดตามหรอกเจ้าของแอปที่เมาขนาดเนี้ย
สวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับนี่ครับโอ้แพบ้านตะเพชรนะสนุกสนานออกทีวีนะครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ออกทีวีอ่ะไปเอาเอฟหัวฟึบ เฮ้ยถ้าเกิดหมายนี้กินไปคอมเมนต์ด้วยนะ เออคอมเมนต์เลยนะกินแล้วครับพี่
ห้ามห้ามนะกุ้งผมนะอย่าไปถ่าย
เออไม่มีกุ้งผมอยู่ด้วยโอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ไปมางั้นอ่ะ ไปแล้วลูกก็ออกไปข้างนอกด้วย
ท่านผู้ชมกำลังจะกลับดึง ปลาดึง
วัน ความสุขนี้มีแค่เรา
โอ้
พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเรากับคันเบ็ดกลับมาด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่ มาทำกับ ข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราพวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา เมื่อวันใหม่มา เราก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่